คนเห็ดคก เบิ่ง เห็ดคกดอกใหญ่ใหญ่ เห็ดคกเห็ดสาก ดอกใหญ่มาก ป่านี่จะมีหลายหลาย มีหลายหลายเดี๋ยวจะพาเบิ่งเห็นแวบแวบ เบิ่ง เบิ่งจ้ะทุกคน เบิ่ง เบิ่งดอกนี่ เบิ่งดอกนี่ ดอกงามงามเลยเห็ดคก เห็ดคกเห็ดสาก เบิ่งทุกคน เห็ดคกเห็ดสาก เห็ดคกเห็ดสากคือบ้านเราเลย ดอกใหญ่มาก กินได้อยู่นะเห็ดอันนี้นะ ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายมาให้เบิ่งเพราะว่านี่บ่เก็บ เห็นมันงาม ดอกงามอีหลีเดะดอกใหญ่ใหญ่เท่าฝ่ามือนี่ ดอกใหญ่ใหญ่ เห็ดปวกฝรั่งจ้านี่ เห็ดปวกฝรั่ง ดอกใหญ่ใหญ่ นี่ดอกหนึ่ง อันนี้ดอกน้อย ดอกน้อย ตรงนี้นะเห็ด เห็ดคกหลาย อันนี้จะเป็นเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก อันนั้นเห็ดคก ถ่ายให้เบิ่งแล้ว ตรงนี้นะหลายหลายหลาย ตรงนี้น่ะหลาย นั่นดอกหนึ่ง นี่หนึ่งดอก นี่ดอกหนึ่ง เสียงเขาเจ้าตัดไม้ นี่ดอกหนึ่งงามงาม เสียงเพิ่นตัดไม้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งดอกนั้น เห็นดอกนั้นดอกใหญ่คัก เห็ดผึ้งหวานออกบ่น้อป่านี่ มันเป็นเขาเนาะจ้ะเนาะ เป็นเขาชันชัน เบิ่ง เบิ่งทุกคน ดอกใหญ่มาก ใหญ่อีหลีเดะ เบิ่ง ใหญ่อีหลีใหญ่กว่าฝ่ามือ ใหญ่กว่าฝ่ามือ ป่านี้เห็ดคกหลาย บ่รู้ว่ามันมีเห็ดผึ้งหวานบ่ เบิ่งดอกใหญ่ใหญ่ เจอแต่เห็ดครก เจอเห็ดครก เห็ดครกเลย เบิ่ง เนี่ยหนึ่งดอก มีฮอยคนมาหาอยู่เดะล่ะ มีฮอยคนมาหาอยู่ นี่ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง นี่หนึ่งดอก ตรงนี้ดอกหนึ่ง สามดอกเรียงกัน เห็นบ่ สามดอกเรียงกันงามงามงาม เบิ่ง เห็ดครก ดอกใหญ่มากและก็หลายหลายหลาย